Two people. คุณแม่ค่ะจากจุดที่เราลงรถชมวิวอะนะ เราก็เดินนี่ค่ะ เดินมานี่ทางนี้จะเป็นทางหมู่บ้านที่เราถ่ายรูปมาเมื่อกี้ใช่
เห็นเมื่อกี้นี้
ก็คือ มันจะมีจุดที่เขาฮิตเข้าไปแต่เราไม่เข้านะ คือนี่ค่ะคุณแม่ บ้านวาดะ บ้านเนี้ยเขาจะเข้าไปเขาจะเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปที่บริเวณสะพานข้าม เป็นจุดถ่ายรูป แต่เดี๋ยวบ้านสามหลังดูอีกทีนึงว่าไปดีไหม เพราะบ้านสามหลังมันเดินไกลอ่ะ
อยากไป
คุณแม่ค่ะ หมู่บ้านเนี้ย มีประวัติยาวนานเป็นร้อยปีนะ นี่ไง บ้านที่แนทบอก เขาจะสร้างหลังคา แม่ว่ากี่องศา
เนี่ยเหรอ
ใบหวย กี่องศา
สี่สิบห้า
ไม่ใช่ หกสิบองศา นี่เดินทางนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปถ่ายรูปสะพานกัน นี่นะคะ ก็เลี้ยว จริงๆ เพื่อนๆสามารถเปิดดู
นู่นพ่อเลยกวักมือเรียก
ตาม Google Map ได้เลย
ทำไม
ว่าไงนะคะคุณแม่
เนี่ยหลังคาทำยาคาเป็นปึกเลยนะที่เรามาหนาอือ
หนาหนาใช่ไหมแม่คุณแม่ เขาต้องทำทุกปีนะ
เป็นวันวันอืมนี่ใหม่นี่อันนี้ใหม่
พอแบบช่วงฤดูร้อนอ่ะ เขาก็จะแบบ
แสดงต้องเปลี่ยนบ่อย
มาใช่ มันหนาเนาะ
อืม
คุณแม่น่ะ หิมะเต็มเต็มหลังคาเลยอะ
ครึ่งเมตรได้อ่ะ
หลังนั้นอะ เห็นป่ะ พอเขาทำไม่ชันอะ หิมะมันก็ไม่ลง
เมื่อกี้เราน่าจะอยู่แถวนู้นเนี่ยอะไรที่ขึ้นไปชมวิวใช่ป่ะ
ไม่รู้ว่าเราชมวิวจากจุดไหนเหมือนกันค่ะ
นั่นน่ะ
คุณแม่
เพราะมันจะเห็นภูเขาตัวนี้
คุณแม่น้ำใสไหม
ใส่สิเพราะน้ำหิมะมันละลายไงเขาเข้าใจทำนะเนี่ยละลายแล้วมันไหลลองจับดูสิเย็นเฉียบอะ
ใช่ คุณแม่
กลัวฮะ
สะพานมันโยกอ่ะ
ใช่น่ากลัวน้ำก็แรงดังน่ากลัวจังเนี่ยมันยวบอะสะพานแขวนนี่เป็นสะพานแขวน
คุณแม่คะกำลังจะไปไหนคะ
ถ่ายรูปบ้านสามหลังค่ะ
บ้านสามหลังหมูสามตัว
หมูหมูหมูเดินไปทาง
โอ้เดินไปถ่าย เป็นไงบ้างบ้านสามหลัง
เนี่ยพ่อเขาก็เถียงว่าไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่คือมัน
เออ
คือมันต้องไปยืนถ่ายตรงกลางแต่ว่าคือมันเป็นพื้นที่บ้านเขาอะเราก็ไม่อยากเข้าไปใช่ไหมล่ะ
ใช่ เออ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเดินรีบเดินกลับแล้วเรามาถ่ายอีกมุมหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
คือเหมือนด้านหลังใช้คำว่าด้านหลังหรือด้านหน้า
เป็น นี่น่าจะด้านหน้านะเป็นแนวนอนไง
เป็น เป็นอีกฝั่งหนึ่ง
ถ้าถ้าถ่ายด้านนู้นเนี่ยเป็นแนวตั้ง
อืม ฝั่งนู้นจะสวยกว่า แต่ว่า
ใช่
คืออย่างที่บอกมันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลอะเราไม่อยากเข้าไปเนาะ เดี๋ยวเราจะไปกินเนื้อย่างกันนะคะ เมื่อกี้เราไปซื้ออะไรคะ เนื้อฮิดะ
เนื้ออะไรไม่รู้
มันหอมนะ
เหรอ
แต่มันหอมแบบคาวๆหน่อยๆ เดี๋ยวลองชิมราคาเท่าไหร่นะคะแม่
หกร้อยเยน
หกร้อยเยนประมาณกี่บาทอะ
ก็ร้อยแปดสิบอะประมาณนั้นอะ
อืม นุ่มเค็ม
อะไร
เค็มมาก เค็มแบบ
เค็มเหมือนเนื้อเค็มไหมนะ
อืม ตรงนี้นะคะ ก็คือกินเสร็จแล้วเขามีจุดทิ้งขยะให้ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันคะ
ขึ้นรถสิจ๊ะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะกำลังจะขึ้นรถกลับทาคายาม่านะ ซึ่งเราก็ไปก่อนเวลาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เหรอ